นิยายรักเรื่องลบเหลี่ยมมังกรแต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 7 ความคืบหน้าของนักฆ่าคนที่ตายไปแล้ว ก็เป็นเพียงมือปืนรับจ้างทั่วไปตามที่แจ็คสืบประวัติลับๆโดยไม่พึ่งพาตำรวจ เพราะรู้ว่าพวกเขามีเครือข่ายที่แน่นหนาและรวดเร็วกว่าตำรวจ พวกเขาสามารถซิกแซกหาข้อมูลได้มากกว่าคนของทางการที่จะต้องปฏิบัติและทำเรื่องขออนุญาตให้วุ่นวาย และ แต่ละที่แต่ละจุด จึงล่าช้าไม่ได้ดังใจเจ้าพ่อ พวกนี้ไม่เคยบอก อยู่แล้วว่ารับงานมาจากใครและพวกมันไม่มีนายหน้า เนื่องจาก มันถูกจับตาย ส่วนอีกคนที่หนีไปได้ต่างหากล่ะที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งสามารถ จะหาข้อมูลมาได้ มันชื่อปองครับนาย ตอนนี้คนของเรากำลังตามอยู่ว่ามันไปทำแผลที่ไหน แจ็ค รายงานขณะพามังกรและสองสาวกลับมาที่บ้าน หรือในความหมายของพราวพิราชก็คือคฤหาสน์ สุดแสนอลังการของครอบครัว ของเขา ซึ่งเธอเองก็เพิ่งจะทราบว่าเขาไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นลูกของท่านเจ้าสัวศักดินาเลิศปฐพี ผู้มีพระคุณของครอบครัวของเธอนั่นเอง แต่เธอจะไม่ยอมบอกเขาหรอกว่าอดีตเธอเคยเจอกับเขามาแล้ว เพราะพ่อของเธอก็เคยทำงานให้พ่อของเขา ต่อมาเมื่อรู้ความลับของหุ้นส่วนที่คิดฆ่า ท่านเจ้าสัวศักดินาเพื่อจะกุมอำนาจแทนท่าน จึงจ้างคนมาปิดปากทั้งคนในครอบครัวของเธอ แต่สร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนเป็นการปล้นฆ่า และโชคดีที่คืนนั้น แพรวพรรณออกไปทำกิจกรรมบ้านเพื่อน กลับดึกจึงขออนุญาตค้างกับเพื่อนที่สนิทกันแทน จนเกิดเหตุไม่คาดฝันกับครอบครัวของเธอ และตัวของเธอเอง ซึ่งตอนนั้น ยังเรียนไม่จบชั้นมัธยม อีกอย่างตอนนี้ท่านเจ้าสัวก็ไปทัวร์ยุโรปกับคุณมุกราตรีสตรีที่แสนน่ารัก ในตอนที่พราวพิลาสวัยเด็กของเธอ พ่อเคยพามาที่นี่มาทำความรู้จักกับท่านเจ้าสัวในงานวันเกิดของท่าน เธอก็เคยได้พบกับเขา ตอนนั้นมังกรยังหนุ่มยังแน่น เขาดูเย่อหยิ่งจนเธอและพี่สาวไม่อยากเข้าใกล้ และเธอก็ไม่เคยรู้เลยว่าเด็กตัวผอมๆในวันนั้นจะกลายมาเป็นเนตรฤทัยเพื่อนอายุน้อยกว่าของเธอในวันนี้ เธอมองไปรอบๆตัวคฤหาสน์ที่ใหญ่โตของมังกร ที่นี่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก แต่เห็นได้ชัดว่ามีความสะดวกสบายมากขึ้น เพราะความกว้างขวางนี้เอง และมีส่วนที่ต่อเติมที่มากไปกว่าเดิมสำหรับที่พักและบรรดาคนรับใช้ของเขา เนตรฤทัยยิ้มแก้มแทบฉีกเพราะยินดีที่พราวพิลาสจะมาพักอาศัยกับเธอในช่วงนี้จนกว่าที่พี่ชายของเธอจะสืบเรื่องราวได้ว่าพวกมือปืนต้องการอะไรจากผู้หญิงตัวเล็กๆสองคน อยากนอนห้องไหนจ๊ะ หรือจะนอนกับเนตรก็ได้นะ เตียงของเนตรนะกว้าง พราวพิลาสยิ้มอย่างประดักประเดิด เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่มาที่นี่ เธอก็ถูกบังคับจากนายมังกรจอมบงการ ต่อให้เธอยืนยัน นอนยัน เขาก็ไม่ยอมให้เธอกลับบ้านของเธอ แถมยังกระซิบขู่ว่าถ้าเธอยังท่ามาก และไม่ยอมมากับเขาง่ายๆ เขาจะทำให้เธออายหมอ อายพยาบาล และน้องสาวของเขาที่ยืนจ้องตาปริบๆ แล้วเธอจะเอาอะไรไปสู้กับเขา พอรู้ความหมายของเขา แค่เขาหลุบตาลงมองริมฝีปากของเธอ นายมังกรตัดสินใจให้เธอเสร็จสรรพอีกอย่าง เขาก็ไม่อยากให้เธออยู่ไกลตา จึงเลือกห้องให้เธออยู่ติดกับห้องของน้องสาวของเขา เพื่อความอุ่นใจของพราวพิลาส เขาส่งสาวใช้เข้าไปช่วยดูแลเธอ เรื่องการเปลี่ยนชุดเพราะเสื้อนักศึกษาของเธอถูกตัดขาดเพราะต้องทำแผล บวกกับมันเปื้อนเลือดไปทั่ว พราวพิลาสจึงต้องสวมสูทของเขา สูทของเขาตัวหลวมโพก จนตัวของเธอเหลือนิดเดียวแต่เธอไม่อาจปฏิเสธในเมื่อ ตัวเลือกของเธอไม่มีในขณะนี้ การที่จะมีคนช่วยเธอ ก็ไม่ควรปฏิเสธโดยเฉพาะเมื่อเนตรฤดี พาสาวใช้หน้าตายิ้มแย้มเข้ามาช่วยเช็ดเนื้อเช็ดตัวเพราะไม่อยากให้แผลของเธอเปียกน้ำ ก่อนที่สาวใช้อีกคนจะนำชุดสะอาดสะอ้านใหม่แกะกล่องมาให้เธอพร้อมโน้ตจากเนตรฤทัยที่ว่ามันเป็นชุดที่เธอไม่เคยสวม พราวพิลาสยิ้มอย่างเอ็นดูสาวน้อยเพราะต่อให้ชุดนั้นใส่แล้วเธอก็ไม่กล้าปฏิเสธน้ำใจของเนตรฤทัยหรอก ในเมื่อเรื่อง แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะรุ่นน้องคนนี้มักคิดเล็กคิดน้อยใส่ใจรายละเอียดต่อคนรอบข้างเสมอนี่คงคิดว่าเธอจะรังเกียจรังงอนจึงรีบออกตัวเอาไว้ก่อน เนตรฤทัย น่ารักแบบใสๆหวังว่าเธอคงไม่ได้มองโลกในแง่ดีจนเกินไปหรอกนะแต่ก็เห็นแล้วว่าพี่ชายของเธอ นายมังกรคนนั้นก็ดูแลน้องสาวเป็นอย่างดี ริ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแบบนี้ก็คงเป็นอะไรไปได้ยาก ที่จะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น กับน้องสาวตัวเล็กๆของเขา ใช้เวลาเกือบชั่วโมงร่างบอบบางในชุดสีเบจอ่อนๆก็เดินลงมาที่ห้องอาหารผ่านการเดินนำจากสาวใช้ที่แสนสุภาพทำให้พราวพิลาสรู้สึกราวกับว่าเธอเป็นคุณหนูของบ้านนี้เลยก็ว่าได้ และใช่ทุกคนก็เรียกเธอราวกับเป็นคุณหนูของบ้านนี้จริงๆ สาวใช้ ใบหน้ายิ้มแย้มผายมือให้เธอเข้าไปตรงทางเดิน เมื่อสุดทางเดิน จากทางลงบันได เธอเดินเข้าไปจึงเห็นมังกรยืนคุยโทรศัพท์กับใครสักคน เขาละสายตาจากอะไรบางอย่างที่เขามองอยู่มาทางเธอ เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวก่อนที่เธอจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆเมื่อสายตาคมกริบตรวจตราชุดของเธอที่เป็นชุดกระโปรงแบบเรียบง่ายแขนกุดเพื่อให้ง่ายต่อการพันแผลที่แขนเสลา แต่สายตาของเขาดูพอใจกับชุดที่เธอสวม ก็แง่ละสิ เขาจำชุดที่ซื้อให้น้องสาวได้ทุกชุด แต่ชุดนี้น้องสาวของเธอบ่นว่ามันหวานเกินไป และลำตัวของมันก็ยาวเกินไป แต่พอมาอยู่บนเรือนร่างบอบบางที่มีส่วนเว้าโค้งเหมือนนาฬิกาทรายของเธอ มันเหมาะเจาะไปหมด และสายตาของเขานั่นแหละที่มันทำให้เธอทำตัวไม่ถูก อ้าว พราว ว้าว เธอสวยจังเลย ถึงว่าสิ พี่มังกรยืนจ้องตาไม่กระพริบเลย สาวน้อยเอ่ยชมก่อนจะหันไปแขวะพี่ชาย ทำตาววิบววับ และนั่นทำให้พราวพิราชยิ่งทำอะไรไม่ถูก รู้สึกแก้มร้อนๆ และถูกมังกร มังกรก็หันไปถลึงตาใส่น้องสาวเสียแทน แต่เขาก็ยอมรับจริงๆนั่นแหละ เพราะมันเป็นจริงตามที่น้องสาวของเขาพูด พราวพิราชและแองเจิลสวยคนละแบบ แองเจิลสวยแบบลึกลับ น่าค้นหา แต่แบบนี้ของพราวพิราชช่างดูน่าทนุถนอม น่าเข้าใกล้พะเนาพะนอ เขาพอใจในแบบที่เธอเป็นอย่างไม่ต้องสงสัยทั้งสองแบบ ขอบใจจ้ะ สาวแก้มเชอรี่เอ่ยขอบใจเนตรฤทัย สาวน้อยในชุดสีทับทิมวิ่งเข้ามากอดแขนสาวรุ่นพี่มาที่โต๊ะอาหาร วันนี้พี่มังกรอยากกินอาหารฝรั่งก็ตามใจเขาหน่อย และเนตรฤทัยก็เอ่ยถึงเชฟของโรงแรมชื่อดังติดอันดับมิชลินสตาร์ที่เป็นคนทำอาหารมื้อนี้ให้กับครอบครัวของเธอ ซึ่งพาวพิราชก็พอจะเข้าใจได้ เพราะคนร่ำคนรวยบางคนก็ยังจ้างเชฟให้มาทำอาหาร ให้คนในบ้านรับประทานก็มีถมเทไป คนมีเงินทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด และเธอก็ไม่ปฏิเสธ ถือซะว่ามันก็แค่อาหารมื้อหนึ่งที่เธอเองก็อยากกินสักครั้งในชีวิตก่อนตาย จะได้รู้ว่ามันมีรสชาติประเสริฐเลิศเลอจริงหรือไม่ อย่างที่คนร่ำลือ มันเทียบได้กับอาหารที่เธอได้รับสืบทอดมาจากมารดาของเธอหรือเปล่า มังกรมีสีหน้าเครียดตอนที่เขาวางสายจากใครก็ตามที่เขากำลังคุยอยู่ แต่เขาก็ปรับสีหน้าทันทีที่เริ่มแจกจ่ายขนมปังก้อนกลมตามธรรมเนียมปฏิบัติบนโต๊ะอาหารสไตล์ฝรั่ง และเธอก็เคยเรียนรู้เพราะแพรวพันธุ์ พี่สาวของเธอเรียนมาทางการโรงแรมด้านนี้ และเคยสอนเธอ ไม่อยากคุยโวหรอกว่าเธอสามารถพับผ้าเช็ดปากและทำอะไรต่อมีอะไรในโรงแรมหรูๆได้หลายอย่าง โดยไม่ต้องจบคอร์สสอน พราวพิลาสหัวไว เรียนเก่ง แต่เพราะเธอต้องทำงานมากกว่าจะมีเวลาเรียน เรื่องเดียวที่เธอไม่ค่อยเก่ง จนพูดเหมือนเจ้าของภาษาไม่ได้นั่นก็คือภาษาอังกฤษ เธอพูดถึงภาษา จริงสิ พราวพิลาสนึกถึงภาษาอังกฤษที่มีคนร่างโตคุยกันที่ลานจอดรถ มือถือของฉันล่ะคะ อยู่ๆ เธอก็โพล่งถามมังกร สีหน้าของเธอตื่นๆ มังกรเงยหน้าจากซุป ก่อนจะล้วงกระเป๋าของเขาออกมา เห็นสภาพแตกยับบนหน้าจอและทำให้เธอใจหาย มันคงหล่น แล้วก็มีคนเหยียบซ้ำ เสียใจด้วยนะ พราวพิลาสถอนใจ แม้จะลองเปิดดูแล้ว เครื่องมันก็ไม่ติด มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะพราว จะรีบโทรไปไหนหรือเปล่า เอาของเนตรไปก่อนก็ได้นะ เธอพยักหน้าเหมือนจะรีบร้อน เดี๋ยวสิจ๊ะสาวๆ พี่ว่าเราคงไม่ต้องรีบขนาดนั้น นี่เป็นเวลาอาหาร เราทานอาหารกันก่อนก็ได้แล้วค่อยโทร เขายิ้มอย่างอ่อนโยนเหมือนแสร้งทำ หลังจากออกคำสั่งแบบกวนประสาท ก่อนจะหันมายิ้มให้พราวพิราช ซึ่งเธอคอนเขาทำปากยื่นนิดๆ เพราะยังนึกขวางเขาอยู่ และเขาไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องผิดแปลก เพราะเขาเป็นคนโตที่สุดในบ้าน และนี่ก็เป็นบ้านของเขา เหตุผลเดียวของเขาก็คือ เขาแค่ต้องการให้สาวๆ ได้รับประทานอาหารก่อนจะกินยา ซึ่งพราวพิราชต้องการยาเพื่อไม่ให้แผลของเธออักเสบ ซึ่งเขาไม่ได้ออกคำสั่งแบบไร้เหตุผลไร้สาระ แต่เหตุผลที่พราวพิราชไม่พอใจก็เพราะเธอเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเขาต่างหากล่ะ ไม่นาน เจ้าของบ้านก็ละเลียดเนื้อเกรดดีกลิ่นหอมจนหมด ก่อนที่สลัดและของหวาน พุดดิ้งลิ้นจี่ จะทำให้สองสาวยิ้มแก้มปริอย่างพออกพอใจ มังกรแอบสังเกตสีหน้าของคนป่วย เธอดูสบายดีและไม่หวาดกลัวกับเหตุการณ์ร้ายๆอย่างที่เขานึกกังวลไปก่อน ไปกันเถอะ เนตรฤทัยควงแขนเพื่อนรุ่นพี่ พากันขึ้นห้องทันที ที่น้ำผลไม้สดๆ ตามขึ้นไปเสิร์ฟด้วยอีกคนละแก้วตามคำสั่งของเจ้าบ้าน เขามองตามสองสาวจนลับตาและเห็นเงาของใครบางคนโผล่มา แกมาทำอะไรที่นี่ มังกรขมวดคิ้ว จ้องหน้าซีดเซียวของเจส ซึ่งเขาเพิ่งฟื้นจากยาสลบและเขาจะไม่ยอมค้างที่โรงพยาบาลเด็ดขาด งานของผมยังไม่เสร็จ เขาว่าง่ายๆ และมังกรก็ทำเสียงจึกจักในลำคอท่าทางของเขาขัดใจ เขารู้มาตลอดว่าเจสน่ะดื้อ แต่แค่ไม่คิดว่าจะดื้อขนาดนี้ แม้แต่ตอนที่ยังเจ็บแทบจะตาย ผมได้ข่าวว่าคุณแองเจิล คุณพราว ไม่ใช่คนไกลจากตระกูลของเราเลยครับ เจสทิ้งตัวลงนั่งที่โซฟาในห้องทำงานของมังกร เพราะอาการวิงเวียนจากการขาดเลือด แต่พยายามปกปิดแขนซ้ายของเขาคล้องอยู่ในผ้าตาข่ายสีน้ำเงินที่คล้องอยู่ที่คอของเขา หมายความว่ายังไง เจสถอนใจนิดๆ เจ้านายต้องไม่เชื่อแน่ว่าอดีตพ่อของคุณพราวคือพนักงานของท่านศักดินา ท่านรู้ความลับบางอย่างถึงถูกฆาตกรรม ตอนนั้นท่านศักดินาไปช่วยได้ทัน คุณพราวก็เลย อีกฝ่ายนิ่งอึ้งเพราะไม่กล้าพูด เพราะนึกสงสารสาวน้อยจับใจที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ต่อหน้าต่อตาของเธอ และเธอเกือบจะเสียศักดิ์ศรีในสิ่งที่เธอมี พี่มังกร พี่มังกร เสียงของเนตรฤทัยท่าทางแตกตื่น พี่ต้องไม่เชื่อแน่ๆ ว่าพราวเขาไปเจออะไรมา สาวน้อยโผล่พรวดเข้ามาในห้อง ก่อนจะตกใจมากขึ้นมาเห็นหน้าซีดๆของเจสซี่ที่นั่งอยู่ที่โซฟา พี่เจส โอ๊ย พี่มาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ย จบแล้วนะคะ <laughs> ลบเหลี่ยมมังกร ตามมีเวลาเขียนแค่นี้แหละ เนาะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตอนนี้จะสั้นไปนิดนึงเนาะ ก็สั้นพอๆกับตอนที่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนติดตามนิยายของตานะคะ ถึงแม้จะเป็นส่วนน้อยเนาะ แต่ว่า ก็ดูจาก เหรียญเนาะ ก็ขอบคุณก็แล้วกันนะคะ ที่จ่ายเงินเดือนให้ตาเนาะ มันก็ยังพอดำเนินไปได้แม้ยอดวิวจะน้อยนะคะ ก็ขอบคุณ นะคะ ที่ ยังนึกถึงเนาะ ยังนึกถึงตานะคะ ตากราบขอบคุณน้ำใจของทุกคนมากนะคะ ที่ช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตาเนาะ ถ้าเบื่อนะคะ ก็ลองสมัครอันนี้ดูก็ได้ YouTube Premium เนาะ ของ YouTube แต่เหมือนกับว่ามันกำลังจะฟรีอยู่ไม่ใช่หรอ ก็ลองสมัครดูก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้อง ทนกับโฆษณาเนาะ บางตัวโฆษณามันก็ยาวมากเลยอะ ตาเห็นแล้วยังเกรงใจเลย เอาเป็นว่า ตาจบคลิปนี้เอาไว้ก็แล้วกันนะ ฝากสำหรับ คนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆนะคะ อาจจะไม่รู้เนอะว่า ตามีงานประจำนะคะ ตาก็เลยไม่ได้เขียนนิยายเอาไว้ก่อนเนาะ <coughs> ตาเขียนวันต่อวันนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ตาเขียนวันต่อวันเนาะ เท่าที่มีเวลาว่างนะคะ พอมีเวลาว่างก็มานั่งเขียนเนาะ ก็ ที่เหลือจากงานประจำที่ ยังไม่ได้นอนนั่นแหละ ก็คือ เอาเวลาพักผ่อนมานั่งเขียนนิยายนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นงาน อดิเรกเนาะ แล้วก็จ่ายหนี้ของบ้านค่ะ นั่นแหละตามที่รู้กันนะคะ จะพูดเร็วๆก็แล้วกัน ถ้าเสียงเบาใส่หูฟังนะคะ เพราะว่าแอปมันทำให้เสียงเบาค่ะ ถ้าถามว่ามีกี่ตอนตามไม่ดูนะคะ เพราะว่าตายังเขียนเรื่อยๆเนาะ ตาได้แต่ทำพล็อตเรื่องเอาไว้ค่ะ ตาก็เลยไม่รู้ว่ามีกี่ตอนเนาะ อย่างที่บอกตาเขียนวันต่อวันนะคะ แล้วก็ หาตอนไหนไม่เจอเข้ามาใน playlist ได้เลยค่ะ playlist อยู่ในช่องของตานะคะ <coughs> อย่างเรื่องเนี้ยชื่อลบเหลี่ยมมังกรนะคะ คุณก็เข้าไปในเรื่องลบเหลี่ยมมังกร กดตั้งแต่ตอนแรกนะคะมันจะรันไปเรื่อยๆจนถึงตอนล่าสุดนะคะ ฟังฟรีได้ทุกเรื่องนะคะเพราะว่าตาเป็นคนเขียนเองเนาะ อยากคอมเมนต์มาคุยอะไรกันก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใต้ช่องของตาเนาะ ช่องของความคิดเห็นค่ะแค่ <coughs> ขออภัยค่ะ แค่ต้อง คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะตามกฎของ YouTube เนาะไม่ทิ้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ ไม่ใช้คำหยาบคายเนาะ ถึงแม้ว่าจะบิดเบือนคำพูดนะคะ YouTube เขาก็จับได้อยู่ดีค่ะ เนาะ ตาจะได้ไม่โดนเพ่งเล็งนะคะก็ ขอให้คุณ เคารพกฎของ YouTube ด้วยกันแล้วกันนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามซึ่งมีทุกวันนะคะติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเวลาตามีนิยายมาลงนะคะคุณจะได้รับรู้ก่อนใครเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ รักนะคะดูแลสุขภาพของคุณด้วยบุญรักษาสวัสดีค่ะ